สบายดีพี่น้องหมดสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้สิมาแกงหน่อไม้พี่น้อง อีแม่เพิ่นไปหากับน้องชายแล้วกะลูกไผ่เพิ่น เพิ่นสิใส่ข้าวเบือกับน้ำยานาง แม่เพิ่นก็สิใส่หมากเอิเด้อพี่น้อง ใส่หมากเอิ อันนี้คือนกเด้อพี่น้อง นกอีพ่อเพิ่นไปหามา แม่สิทำการลนขน เดี๋ยวรอให้ฟดกะสิใส่หมูเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้อีแม่เพิ่นก็สิใส่หมูเด้อพี่น้อง ฟดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวรอให้หมูสุกก่อนพี่น้องเอ้ย ให้หมูสุกคักๆแล้วเฮาก็เอาผักสะแงงลง มาเด้อจ้าพี่น้อง มาสุผู้สุคน มากินแกงหน่อไม้นำกันเด้อจ้า สุกแล้วเด้อจ้า บัดนี้ก็สิใส่ผักสะแงง ผักสะแงงเก็บมาแต่นาบ่แม่
เก็บมาแต่นา เก็บเอามาไปซื้อ
แกงแบบธรรมชาติเนาะ บ่ธรรมชาติปานใด เพราะเฮาใส่กระดูกหมู
ใส่ซี้นหมู ต้มกับปรุง
ทำการตัก เฒ่าตูนกับเมียก็บ่ทันกินซ้ำแม่เนาะ เมือเลย รถเขาเจ้ามาฮับเอาแล้ว พากันเมือเลยกับลูก ว่าสิกินแกงหน่อไม้นำกะบ่ทันกินซ้ำ
หัวหน้าเพิ่นมาฮับเอาเมือแล้ว
หัวหน้าเฒ่าแก่เพิ่นมาฮับเอา เฮ็ดเวียกเลื่อยไม้เลื่อยตอกอยู่ป่าหนามแม่เนาะ แล้วแล้ว ตักแล้วเด้อจ้า มาเด้อจ้าพี่น้อง มากินนำกันเด้อจ้า ผักหนอก ผักหยังแม่ ผักเล็บม้าเนาะ ผักเล็บม้ากับผักหนอก ผักกับเฮา อันยามนี้ก็ผักก็อึดอึดพี่น้องเอ้ย ไปหาซื้อก็บ่อยากมี เพราะว่าเพิ่นว่าอันขายบ่ทันก็เปื่อยผักยามนี้
สบายดีพี่น้อง มากินข้าวเพลนำกันเด้อพี่น้อง แกงหน่อไม้ใส่หมู
สบายดีเด้อพี่น้อง มาสุผู้สุคนเด้อจ้า มากินข้าวนำกันเด้อจ้า
โอ้ ตัวนี้แหละเข้ากับแกงหน่อไม้นะ ยังผักอีฮีนบ่
ผักเล็บม้า
นี่นะ
ผักเล็บม้า
ผักเล็บม้าเนาะ
อันนี้ผักนอก
ภาษาไทยว่าแนวใด บ่ฮู้เนาะ
ครับ
โอ้ แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง
แซ่บอีหลีพี่น้อง มาเลยจ้า
ผักแว่น
นอก
นอกแล้ว
นอก
ใบบัวบก
ไทยเอิ้นใบบัวบก
นางไข่มุกเพิ่นไปหลิ้นเด้อพี่น้อง แล้วก็นางกุ้งเพิ่นกะบ่อยาก เอิ้นให้เขามากิน เพิ่นว่าบ่อยากเลย
ข้าวสิตำข้าวปุ้น ติดตามเบิ่งทางสตาม
ไอ้ตูนกับเมียเพิ่นกลับแล้วเด้อพี่น้อง อันหัวหน้าเพิ่นมาเอาเนาะแม่เนาะ หัวหน้าเพิ่นมาเอา เพิ่นกลับแล้ว กลับไปเฮ็ดเวียก
ให้โมเมนต์ สิได้ให้โมเมนต์รับไปเฮ็ดนำ เฮ็ดไปสิมันอาย นอนอยู่ เฮ็ดเวียกนำ
คนหลายบ่ลอยกระทงคืน
ห้าคนมา
เวียนเทียน
เวียนเทียนประมาณ 100 อ่ะ บ่หลาย คือเบื่อก่อน เย็นมากเสื้อจ้ะ
มาเด้อจ้าพี่น้องมาสุขุสุคน แกงหน่อไม้ฮ้อนๆ ตอนบ่าย บ่ายแก่พี่น้อง
สักจักโมงอะนี่
2 โมง 3 โมง
2 โมงแล้ว
มันบ่อยากเข้านะ
อ้นกับลงคลิปซ่าเนี่ยก็ขอโทษขออภัยนำ FC มาสุขุทุกคนพี่น้องมาสุขุทุกคนนะจ้า เพราะว่าอ้นกะจะให้อันพ่อกับแม่ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งก่อนเพราะว่าโทรศัพท์อันอ้นเอาโทรศัพท์อ้นถ่าย ให้พ่อกับแม่เฮ็ดก่อนถ่ายก่อนแล้วอ้นก็สิเฮ็ดน้ำล้างถ่ายน้ำหลัง เพราะว่าโทรศัพท์ มี ของอ้นของเพิ่นกา บางเทื่อก็จอกับมืดไปเอาของเพิ่นถ่ายพี่น้องก็เลยแบบเอ้ยอย่าเอาของอ้นถ่ายเลยซะ นี่ก็บางเทื่อ เมื่ออ้นว่าสิลงไปหาอ้นใหญ่ถ้าอ้นลงไปนี่ พี่น้องสิบ่ได้เห็นพ่อกับแม่ลงคลิปเด้อจ้านี่ก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเพออ้นก็ ลงไปธุระ ไปเวียกค่ะพี่น้อง คือไปมื้อนี้เนาะมื้ออื่นอ้นก็สิกลับขึ้นมาคันสิเห็นก็สิเห็นคลิปเป็นคลิปตอนแลง
โทรศัพท์ได้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ โทรศัพท์เดียว
โทรศัพท์ก็มืด
ถ่ายของอ้นถ่าย
กล้องบ่แจ้ง
มีอยู่พี่น้องโทรศัพท์กล้องมันบ่แจ้ง
กล้องมืด
เลยเอาของลูกอ้นอ้นน้อยถ่าย
อ้นบ่อยู่เลยก็บ่ได้ถ่ายนะ
คนมาตอนแรกมันสิเป็นตอนแรกเนาะ
อ้นมาเพิ่นจะลงคลิปให้พี่น้องเบิ่ง
แซ่บจังนะ
ทำเลย
มื้อนี้ก็ บดแดดบดแดดพี่น้อง คือฝนสิตก มืดมาแล้วผัดแดด แดดแล้วผัดมืดมา
เจ้าฮอนเอาเห็ดออกแล้ว เอาเลย
เอาเห็ดปวก พอฝนตกห้ำได้ 4-5 มื้อ
เอาเด็ดดินฮ้อนเฮ็ดจะไหวออก
เที่ยวดินบ่อนเอาเห็ดหัวเลาะเนี่ยแล้วก่อนเจตาตาอย่างนะ
ลุงคำตกลงนะ เฮ็ดยับเข้าไป
ครับผม
คนดินอ่อนพอดี ซื้อละหัวมาพากันไปขุด ตัวนั้นเฮาก็เจาะเป็นป่องไปบ่ว่างหัว เจาะเฮ็ดตัวนั้นทะลุไปใส่ตัวนั้นเลย
เฮ็ดหัวก็คือนี่แหละ หัวเฮ็ดหัวก็เงิน
เออ ก็มันก็ได้ใช้หัว แล้วหัวก็ได้ซื้อ หัวเฮาบ่มีจักร ให้มันจักรสติงมีรถไถเฮาไปตัดเอาเองก็ได้นะ ไม้มันก็มีอยู่
แม่นทางก่อนมาเลย
เออ ทางไปนำ ผู้ทางก็ทาง ผู้ขุดก็ขุด เฮ็ดไปนำ
ก่อนนะ
ทางไปมันก็เป็นว่างไปอยู่นะ
คลิปนี้อ้นก็จะลาไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอ้นมหาไซเด้อจ้า แล้วก็แม่จีดพ่อแอนเด้อจ้า คลิปนี้ก็ลาไปก่อน สบายดี
สบายดี
บ๊ายบาย